สวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดบอลน้าเอาอยู่นะครับผมอีกแล้วนะครับผมนะก็หยิบแนวทางฟุตบอลมาหนึ่งคู่เน้นคู่ที่มีโอกาสคว้าชัยมากที่สุดนะครับผมก็หยิบมาเป็นบอลถ้วย เอฟเอคัพอังกฤษนะครับผมคู่นี้เตะเวลาตี 3เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์ลินนะครับผมตามที่หน้าปก YouTube นะขึ้นไว้หน้าจอนะครับผมเผื่อใครสนใจครับอยากไปลุยต่อในครอบครัวของน้านะครับผมน้าจะทิ้ง ID ข้อมูลการติดต่อไว้ด้านล่างคลิปนี้เผื่อใครสนใจนะครับผมก็มีให้ตามเยอะแน่นอนนะครับผมสายฟุตบอลดูบอลสดสายนอนดึกมาได้เลยนะครับผมน้าจะมีแนวทางให้ตลอดก็ไปดูสถิตินะครับผมโดยรวมของทั้ง2ทีมนะครับผม FA คัพเกมในรอบ3สเปอร์เปิดสนามสเปอร์สเตเดียมนะครับผมต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลิน จากการพบกันมาล่าสุด4เกมหลังนะครับผมเป็นทางสเปอร์ทำได้ดีกว่าชนะไป3เกมแพ้ให้กับเบอร์ลินแค่1ครั้งนะครับผมเรามาดูความพร้อมนะครับผมของสเปอร์ของกุนซืออังเก้นะผมเพิ่งจะเปิดบ้านนะผม เอาชนะบอลมัดมา3ประตูต่อ1ล่าสุดที่ผ่านมานะผมสถิติ6เกมชนะ4แพ้2เกมล่าสุดวันนี้เตรียม rotation นักเตะทุกตัวนะครับผมระบบคืนนี้น่าจะมา 4-3-3 นะผมวางกองหน้า3ตัวไบรอันกิลนะครับผมออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าตัวหลักนะผมล่าตะข่ายคืนนี้ให้กับทีมเจ้าบ้านนะผมมาดูฝั่งเบอร์ลินของกุนซือ แว็กซองนะครับผมเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าไป2-3ในบ้านเลยนะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา6เกมหลังแพ้4เสมอ1ชนะ1เช่นเคยจัดระบบ 4-4-2 อัมลูนี่กับเจโรนะครับผม พร้อมลงล่าตะข่ายในแดนหน้าเป็นตัวความหวังให้กับทีมผู้มาเยือนนะครับผมไม่น่าจะ rotation นักเตะน่าจะเอาบอลถ้วยตัวนี้ไว้ก่อนนะครับผม แน่นอนครับบอลถ้วยในประเทศก็ไม่น่าจะไม่ค่อยโฟกัสมากนักนะครับผมสำหรับรอบแรกๆเบอร์ลินช่วงนี้กำลังฟอร์มไม่ดีนักไม่ขึ้นไม่นิ่งนะครับผมพร้อมลงท้ายตารางลีกอย่างเดียวจะหาแมตช์เรียกคืนความมั่นใจก็ดันมาเจอทีมใหญ่นะครับผมทุกครั้งเลยผิดกับเจ้าบ้านนะครับทรงบอลก็คนละเรื่องนะครับสเปอร์เจ้าบ้าน5เกมหลังเครื่องแรงขึ้นชนะ4แพ้1ยังลงตัว rate คืนนี้ของเว็บนอกนะครับผม ก็ราคาไม่ค่อยสูงนัก ก็มองแล้วว่าสเปอร์ยังทรงดีกว่าพอตัวนะครับผมกับมีแฟนบอลหนุนหลังเปรียบเทียบทุกทางนะครับผมจากมุมมองของนะส่วนตัวนะครับผมต่อดีกว่าแน่นอนไก่เดือยทองยิงในบ้านโชว์แฟนๆแน่นอนนะสำหรับแนวทางคืนนี้ ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมจากแนวทางที่นาสรุปมาก็แน่นอนก็คงไปทางเจ้าบ้านนะครับผมสามารถทำได้แน่นอนจะสามารถคว้าชัยในบ้านได้แน่นอนสำหรับตัวคืนนี้นะผม เผื่อใครไม่อยากให้พลาดแนวทางต่อไปก็สามารถกดติดตามช่องของน้าได้เลยนะครับผมน้าจะมาสรุปพร้อมให้แนวทางวันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ